สวัสดีค่ะ มาตามที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการไม่ได้ใช้งานตัวรถเลยนะคะ ก็คือเผอิญว่าเป็นคนที่ยึดความถูกต้องนะเป็นหลักประกันก็เลยต้องยินยอมค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่าคนใช้รถบนท้องถนนบางคนทราบบางคนไม่ทราบนะคะ ในข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องค่าขาดผลประโยชน์ที่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกประกันต้องเป็นคนจ่ายให้กับผู้ฝ่ายถูกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอารถเข้าซ่อม จะเป็นอู่ จะเป็นซ่อมห้างซ่อมอู่ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในระยะเวลาการซ่อม ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานตัวรถ คุณสามารถไปยื่นกับฝ่ายประกันคู่กรณีนะคะ เพื่อที่จะขอค่าชดเชยในส่วนที่ขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้งานตัวรถค่ะ เดี๋ยวตาลจะมาอธิบายให้ฟังนะคะทำไมวันนี้ถึงเป็นประเด็นเรื่องนี้ เพราะวันนี้จริงๆเลยบอกว่าเดินทางไปถึงคปภ.เลย เพื่อที่จะไปกะว่าจะไปซัดเลย จะไปเถียงกันข้อโต้แย้งหรือว่าข้อกฎหมายกันเลยโดยตรง แต่ด้วยความที่ว่ามีการพูดคุยหรือเจรจากันผ่านทางอีเมลนะคะ มาหลายครั้งอยู่นะคะ แล้วก็ใส่ในข้อมูลของความถูกต้องไปนะคะ ที่เราจะต้องได้รับทางคปภ.เขาเลย <coughs> เรียกไปไกล่เกลี่ยในวันนี้นะคะ แต่ไปถึงเนี่ยไม่ทันอะไรเลย ทางประกันต้องยินยอมค่ะ เพราะว่าเขาผิดจริง เรื่องมันมีอยู่ว่าดังนี้นะคะ คือ <coughs> รถอะค่ะ รถบ้านตาลเนาะ ก็คือเกิดอุบัติเหตุโดยที่ว่าลูกชายค่ะ ขับไปโรงเรียน พูดขับไปมหาลัย แล้วกำลังจะขับกลับบ้านนะคะ แล้วเผอิญว่ามีรถคู่กรณีเนาะ เป็นนักศึกษาเหมือนกันค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วแหละ มันดึกมากแล้ว ลูกชายทำงานเกี่ยวกับทำรายงานส่งนะคะ เลยกลับบ้านมืด ปรากฏขับกำลังขึ้นลูกระนาดอยู่หลังโรงเรียน มีรถกระบะค่ะ เป็นรถกระบะฟอร์ดเนาะ ก็คือมาชนท้ายปึ้ง เข้าเต็มๆใบเลย รถเขาด้วยสมรรถนะต้องบอกอย่างนี้ รถ BMW นะคะ รถเป็นรถที่แข็งมาก ข้างหลังเราไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของกันชน มีรอยอะไรนิดหน่อยนะคะ เราก็ไปเข้าอู่เก็บสีปกติ แต่รถของเขาเนี่ยเป็นกระบะ Ford Ranger ค่ะ ซึ่งมันสูงกว่ารถเราเนาะ เพราะรถเราโหลดเตี้ย กระจกเขาแตก แอร์แบ็กระเบิดหมดเลยนะคะ วันนั้นก็คือรถเขาขับไม่ได้ แต่รถเราขับได้ ด้วยความที่ว่ามันเป็นยามวิกาลเนาะ อันดับแรกเลย เราก็ไปพูดถึงเรื่องเรียกประกันมา แล้วก็วัดดูค่าแอลกอฮอล์ เราก็เลยไปที่สถานีตำรวจค่ะ ที่ใกล้ที่สุดของแถวนั้นเนาะ ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนแรกสถานีตำรวจเนี่ย มันจะต้องมีการเสียค่าปรับหรือว่าอะไรอย่างนี้ ถ้ามีแอลกอฮอล์ ปรากฏว่าเป็นความโชคดีนะคะ เป็นความโชคดีของรถคู่กรณีอีกอะค่ะ คือน้องเขามีแอลกอฮอล์จริงค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าถนนที่ชนกันณเกิดเหตุวันนั้นอะดันเป็นถนนส่วนบุคคลค่ะ ถนนส่วนบุคคล ตาลก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากรณีเนี้ยตำรวจ คือเรียกปรับไม่ได้ แต่สามารถเขียนได้แค่ลงในบันทึกประจำวันได้ว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรับรู้หรือให้ประกันรับรู้นะคะ แต่ว่าเรียกปรับไม่ได้ตำรวจก็เลยไม่เรียกปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อจากนี้มันเป็นยังไง ค่ะ หลังจากที่ไปสถานีตำรวจนะวันนั้นนะคะ ก็ประมาณ ตีสาม แล้วค่ะตำรวจก็ได้ให้เขาเรียกอะไรนะเป็นรายงานนะคะ ก็คือให้ทั้งสองฝ่ายเราก็ยื่นให้กับประกันทั้งสองฝ่ายไป วันนั้นตาลก็เป็นความผิดพลาดอย่างนึงเหมือนกันคือลืมถ่ายรูปตัวใบ บันทึกประจำวันอันนั้นไว้ เพราะว่าลูกชายเป็นคนถือแล้วลูกชายก็ให้กับประกันไปเลย โอเค ไม่เป็นไรเราก็ไว้ใจเรานะว่าเพราะว่าเราไม่ใช่ฝ่ายผิด เราก็ถือว่าบริษัทประกันของเรารับรู้เรื่องเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็เลย เขาเรียกว่าได้ใบเคลมมาเรียบร้อย พอได้รับใบเคลมเนี่ยเราก็หาอู่ซ่อมรถนะคะ ที่ว่ารับบริษัทประกันของเราเนาะ เพราะปกติเราก็ต้องยึดประกันเราเป็นหลักในการเข้าซ่อมถูกต้องไหมคะ แต่ด้วยความที่ว่าอ่ะอู่ที่ใกล้บ้านใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นรถคลาสสิกรถเก่าเนาะ เราก็เลยไปสืบมาว่าเป็นอู่นี้นะ โอเค ใกล้บ้าน เราก็นำรถเข้าซ่อมตั้งแต่วันที่ 17 เดือน 6 นะคะ 17 เดือน 6 ทางอู่อะค่ะ ก็ได้มีใบรับรถมาให้กับทางเรา ใบรับรถนั้นก็ระบุชัดเจนเลยค่ะ ว่าเป็นวันที่ 17 เดือน 6 รับรถนะ แล้วก็มีกำหนดวันเสร็จนะคะกำหนดวันแล้วเสร็จ แต่ก็คือจะเสร็จหรือเปล่าเรายังไม่รู้ แต่ทางอู่เนี่ยเขาก็จะมีวันกำหนดวันแล้วเสร็จไว้ให้นะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ ปรากฏเราเอารถเข้าอู่ไปเรียบร้อย 1 อาทิตย์ผ่านไป เราก็มีการติดตามทาง LINE แอปพลิเคชัน LINE ของทางอู่เนาะเขาก็จะมีแล้วค่ะรถถึงไหนแล้วคะรถเสร็จหรือยังคะอู่ก็บอกว่า รถยังไม่เสร็จโอเค อาทิตย์ที่2ค่ะ เราก็มีการติดตามไปทาง LINE อีก ติดตามว่าถามว่ารถเสร็จหรือยังคะ ทางแอดมินก็เหมือนแบบนิ่งๆไปตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เราก็เลยเดินทางไปถึงอู่เลยเพื่อไปดู ปรากฏรถของเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างโป๊สีนะคะ เก็บนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เห็นอยู่ว่ารถยังไม่เสร็จ เราก็บอกว่าฝากด้วยนะคะ ฝากดำเนินการด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการ ดำเนินในเรื่องของค่าขาดผลประโยชน์นะคะ กับทาง คู่กรณีนะคะ ว่ายังไงอะไรเงี้ย อู่ก็บอกรับทราบ แล้วก็เล่านู่นเล่านี่ของอู่ให้ฟังว่าเนี่ย บางคันเนี่ยไปขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเวลา อู่พูดแบบนี้นะคะ กับทางเรา เราก็บอกโอเคค่ะ เข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยคือเราก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วคือคุณก็รับเรื่องทำดูแลให้เราเรียบร้อยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะเพิ่นว่าไม่สบายด้วย อ่ะต่อจากนั้นนะคะพออาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่3นี่ก็รอไป เกือบเดือนแล้วนะคะเกือบเดือนละก็ประมาณ25วันได้นะคะ เราเข้าไปดูเสมอแล้วก็ทักไลน์ไปเสมอถามเขาตลอดนะคะว่ารถเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏ ก็ได้คำตอบเดิมว่า รถอยู่ตรงนี้นะคะรถกำลังทำแบบนี้เราก็ไม่เคยเชื่อใจอู่ค่ะก็ไปดูเองเหมือนกันไปดูถึงอู่เองพอไปดูอู่ทีไรเห็นก็จอดยังไงก็จอดอย่างนั้นวันนั้นก็เลยเป็นวันที่เราสติ๊กเลยว่าตรงนี้ไม่เรียบร้อยนะสีย้อยตรงนี้นะไฟตรงนี้ยังใส่ไม่เสร็จนะไฟทับทิมเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้จนเราก็มีการถ่ายรูปรถไว้อยู่แล้วตอนที่เอาเข้าใช่ไหมคะเราก็มาดูว่าอันไหนอะไรไม่ครบฝาเปิดถังน้ำมันเนี่ยการเสียบถังนี่คุณยังไม่ใส่ให้เรานะอันนี้คือรถยังไม่เสร็จจริงๆนะคะ จนกระทั่ง เลยล่วงเลยมา สัปดาห์ที่4ก็แล้ว1เดือนแล้วนะคะ1เดือนผ่านมาเนาะ จนสัปดาห์ที่5อ่ะอู่มีการทักไลน์เรากลับมาค่ะทักมาว่ารถเสร็จแล้วนะคะแอดมินทักมา สามารถเข้ามาดูได้เลยไม่เกิน 4:30 นนะคะอ่ะโอเคเราก็บอกโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะเพราะว่า อาจจะไม่ได้เข้าไปด้วยตัวเองเพราะตอนนั้นน่ะติดว่าอยู่โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกชายจะเข้าไปดูนะคะว่ารถโอเคเรียบร้อยไหมแอดมินก็บอกว่า ได้ค่ะแล้วเราก็เลยมีการถามที่อู่เลยบอกว่าเสร็จเรียบร้อยจริงๆนะคะแล้วเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วเอามาจอดให้หน่อยแอดมินตอบคำหนึ่งกลับมาว่าเดี๋ยวไว้มาดูตอนที่มารับรถแล้วกันนะคะโอเคเราก็เลยบอกได้ค่ะ ตอบแบบนี้นะปรากฏลูกชายไปดู สิ่งที่เราบอกเขาตั้งแต่อาทิตย์ที่4อาทิตย์ที่5ว่าให้เก็บตรงนี้อย่างนี้นี่ ไม่ได้ทำเลยค่ะรถจอดเหมือนเดิมและแบบนี้เหรอคะที่เรียกว่ารถเสร็จ ถูกไหม เรามีหลักฐานในการเจรจาตลอดเนาะเราก็เลยมีข้อโต้แย้งกลับไปตลอดไงว่าอ้าวไหนบอกว่ารถเสร็จปรากฏอ่ะ คราวนี้เราก็ไม่ละเลยค่ะลูกชายก็ขอยืมไอ้ปากกาที่ไว้เขียนที่รถได้เนาะเขียนเลยว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนเพื่อว่าให้ทาง หัวหน้าช่างเขาอะดูว่าตรงนี้นะควรจะเก็บแบบนี้แบบนี้อ่ะ จนกระทั่งผ่านไปอีกเกือบ1อาทิตย์เราก็ถามว่าคาดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราต้องมีการติดตามค่าขาดประโยชน์ เน้นย้ำเรื่องค่าขาดประโยชน์เนี่ยหลายรอบมากเพราะตาลเองก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับค่าขาดประโยชน์ทั้งข้อกฎหมายตัวนี้บ้างว่ามันไม่ควรเกินกี่วันแต่อันเนี้ยมันเนิ่นนานมาก ประมาณเอาเข้าจริงๆนะคะรถเสร็จจริงๆเลยนะ คือวันที่ เท่าไหร่นะประมาณวันที่ เดือน8อะค่ะประมาณต้นเดือน8ไม่วันที่7ก็วันที่8เนี่ยค่ะของเดือน8รถเข้าตั้งแต่เดือน6นะคะ รถเข้าตั้งแต่เดือน6รถเสร็จเดือน8คุณคิดว่ามันนานไหมคะ รถค้างจะ2เดือนคือประมาณ45วันแต่ด้วยความที่ อู่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมดูให้ครับก็เก็บเรียบร้อยทักมาวันที่7เราไปเอารถวันที่8รถเสร็จเราก็เลยบอกว่าขอเอกสารเกี่ยวกับเรื่องค่าไปท้วงติงเรื่องค่าขาดประโยชน์ด้วยนะคะอะไรเงี้ยอูบอกโอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมให้เตรียมออกมาปรากฏในใบ เขาเรียกว่าใบรับรถนะคะมันก็ ไม่อยากให้ดูเลยเดี๋ยวค่อยลงให้ดูในเมนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเดี๋ยวขอตาลบนู่นนี่นั่นก่อนนะ <laughs> ก็เลยบอกในใบรับรถค่ะมันจะมีวันที่นำรถเข้า วันที่แล้วเสร็จแล้ววันที่รับรถจริง มี3วันนะคะวันที่นำรถเข้าคือ15เดือน6วันที่คิดว่าจะแล้วเสร็จคือ19เดือน7แล้วก็วันที่รับรถจริงคือ7เดือน8หรือ8เดือน8เนี่ยตันจำไม่ได้นะคะ ปรากฏว่าวันที่8ที่เราไปรับรถนะคะเราก็ไปรับรถกลับมาเราได้เอกสารชุดนี้กลับมาจากอู่เนาะ โอเคเราเห็นว่ามันชัดเจนในเรื่องของเวลาระยะเวลาที่เขียนลงไปในระบุในเอกสารเราก็วันรุ่งขึ้นเราก็ไปทำเรื่องที่บริษัทของคู่กรณีเลยค่ะว่าเราขอค่าขาดประโยชน์ตามนี้นะ <coughs> อันนี้แหละเด็ดมากไปถึง นั่งรอคิวนานพอสมควรนะคะบริษัทนี้ เมื่อถึงคิวเราเราก็ไปยื่นเขาปรากฏว่าที่เรานับมามันประมาณ45วันเนาะเราก็เขียนไป45วัน คำถามแรกที่เขาถามกลับมา โอ้ยมันนานจังเลยได้ถามอู่มั้งหรือเปล่าว่าทำไมรถเสร็จช้าเราบอกโอ้ยถามตลอดเลยค่ะ รออะไรนานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอะไรเราก็บอกกับเขาไปเขาบอกโอเคเดี๋ยวพี่ขอคุยกับทางผู้จัดการก่อนนะ ปรากฏคุยยกหูค่ะยกหูคุยแล้วตอบกับเรามาว่า ของน้องเนี่ยคงให้ได้ไม่เท่านี้เราให้ได้แค่15วัน รถทั่วไปปกติค่าขาดประโยชน์นะคะรถยนต์มาตรฐานของเราก็คือวันละ500บาทเนาะมันจะมี step อยู่ว่าทางกฎหมายว่าเป็นรถกี่ประตูกี่ประตูกี่ประตูนะคะลองไปค้นกันดูนะคะว่าข้อกฎหมายเขาให้เป็น step นะคะว่ามี500 700แล้วแต่รถ ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะของตาเนี่ยก็คือเป็นรถที่ได้ต้องได้วันละ500บาท ปรากฏคำถามแรกมาบอกว่าได้แค่15วันก็คือ 7,500 7,500 เราก็ถามเขากลับว่าอ้าวแต่นี่เราเป็นฝ่ายถูกนะคุณให้เราเท่านี้ได้ยังไงอันนี้ก็คือตารู้อยู่แล้วค่ะโต๊ะแรกดาบแรกก็คือเขาให้ฟันแค่นี้ คุณจะรับก็รับ ไม่รับก็ไม่ได้เงิน ก็แค่นั้นแล้วก็ไปดำเนินเรื่องต่อ ด้วยความที่เราอะค่ะเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลยแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ถูกเดในเมื่อคุณเป็นฝ่ายผิดอะแล้วยังไงอะ คุณให้เราแค่นี้หรออ่ะเราก็เลยบอกเขาไปว่าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอไปทำเรื่องเอง ดำเนินการต่อ เขาก็เลยอึ้งไปนิดนึงแล้วสักพักนึงเขาก็ถามกลับใหม่ว่าน้องคิดว่าน้องอยากได้ที่เท่าไหร่ ด้วยความที่เราเป็นคนง่ายๆเนอะต้องพูดแบบนี้ว่าเราก็ยึดความถูกต้องในเอกสารเราบอกโอเคไม่เป็นไรเพราะว่า1คือวันเข้าคือวันที่15เดือน6ในวันนัดเสร็จคือวันที่19เดือน7แต่เสร็จจริงคือเดือน8เราบอกว่าโอเคอย่างนั้นหนูยึดตามเอกสารละกันคือเข้า15ออก19เดือน7ประมาณ33วันไม่เอาถึง45วันถ้าวันนี้จบคือจบ ยกหูอีกรอบค่ะ ยกหูไป ปรากฏ ตอบกลับมาใหม่ว่า มันเยอะไปพี่ให้ไม่ได้ได้เท่านี้เขาให้เต็มที่แค่15วัน เราก็บอกเอางั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นก็ทำเรื่องเอาเอกสารกลับมา เขาก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ทำให้ก็เลยพูดออกไปว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอันนี้ก็พอรู้ข้อกฎหมายอยู่บ้างจริงๆแล้วเราเป็นฝ่ายถูกเนาะเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเต็มที่และอีกอย่างคือ เดี๋ยวเราก็ไปยื่นที่คปภ.เขาก็เลยพูดกลับมาว่าที่คปภ.เนี่ยไปยื่นพี่ก็เห็นว่าเดี๋ยวเขาก็เรียกไปไกล่เกลี่ยมีคนไปคุยอีก step นึงจะได้เท่าไหร่หรือไม่ได้ยังไงพี่ก็ไม่รู้ก็เลยบอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยื่นเรื่องต่อเองเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอ่ะเขาก็เลยทำเอกสารออกมาให้ค่ะแล้วก็เขียนระบุไว้ว่า ทางผู้ใช้รถต้องการ33วัน โอเค ดังนั้นพอนี่ได้รับเอกสารกลับมาวันนั้นก็คือถามว่าหงุดหงิดไหมก็นิดนึงนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้านเดี๋ยวนี้สะดวกค่ะเรื่องเกี่ยวกับการยื่นเรื่องร้องเรียนต่างๆเนาะเพราะมันมีระบบออนไลน์เราก็ไปค้นหาค่ะก็คือเป็นเว็บไซต์ของคปภ.เนาะต้องพูดว่า คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านประกันนะคะเราเข้าเว็บไซต์ของคปภ.มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ เราก็คือไปยื่นเรื่องร้องเรียนค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยยื่นเรื่องร้องเรียนเขียนอะไรให้ถูกต้องระบุเอกสารต้องชัดเจนแล้วก็คำพูดของเราต้องชัดเจนว่าเป็นยังไงเรายื่นเรื่องกลับไปประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาแต่ติดต่อในที่นี้ไม่ได้ยกหูนะคะเขาก็จะส่งอีเมลตอบรับกลับมาหาเราปรากฏตอบรับกลับมาเนี่ย เหมือนเขาเอาเอกสารที่เรายื่นร้องเรียนไปนะในตอนนั้นเนาะไปให้ไปคุยกับทางประกันคู่กรณีแล้วและประกันคู่กรณีก็มีการต่อเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรเลยกลับมาให้กับทางคปภ.ค่ะคปภ.ก็ส่งตัวเนี้ยกลับมาให้เราว่าทางบริษัทของคู่กรณีเนี่ยตอบมาแบบนี้นะ เราโอเคไหม ปรากฏในเอกสารฉบับนั้นค่ะ ระบุชัดเจนของเขาว่า ถ้าเป็นการซ่อม ที่บริษัทในเครือเขาหรือ อู่ที่ของในเครือเขา เต็มที่อยู่ที่20วัน อ่ะโอเค20วันนี้ก็ถือว่าเขาก็ให้ขยับจาก15วันเมื่อกี้เนาะ มาเป็น20วันแต่ด้วยความนิสัยตัวเองอะค่ะมองว่าเราก็ไม่ผิดอะเนาะอะไรคุณอะไรแล้วเขียนหมายเหตุแบบนี้เขียนเหตุผลแบบนี้คืออะไรว่าถ้าเป็นอู่ของคุณคุณประเมินการซ่อมอยู่ที่20วัน ตาลเองก็ไม่นิ่งเฉยค่ะด้วยความที่ว่ารถคู่กรณีเนาะเราก็มีเบอร์ติดต่อคุยกัน เราก็ถามเขาว่าพี่เอารถเข้าซ่อมเรียบร้อยไหมคะ เขาบอกเข้าซ่อมแล้วเป็นเดือนเหมือนกันนะโอเคเป็นเดือนใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าโอเคค่ะพี่อย่างนั้นหนูขออนุญาตนิดนึงเนาะขอเอกสารรับรถของพี่อะที่ไปซ่อมมาดูหน่อยว่าเขาซ่อมกี่วัน ฉลาดค่ะ <laughs> ที่ว่าไปขอเอกสารเขาได้ไม่งั้นเราก็เสียเปรียบอีกไม่งั้นเราก็ได้อยู่ที่20วันแต่อันนี้คือไปขอเอกสารเขามาเนาะปรากฏรถเขาค่ะแค่กระจกแตก แอร์แบ็กแตกเนาะ ซ่อมทั้งหมดเราคำนวณแล้วราวๆเนี่ย25วันแต่คุณบอกถ้าเป็นบริษัทในเครือคุณซ่อมเต็มที่คือ20วัน ก็เลยมีการแย้งกลับไปค่ะ เราก็เลยแย้งกลับไปนี่ใจจริงก็กะว่าจะขอแค่25วันตามในเอกสารของคู่กรณีเนาะที่ซ่อมใจดีอีกอะก็คือแบบได้เท่าไหนเท่านั้นขี้เกียจดำเนินเรื่องต่อละก็มีการอีเมลโต้ตอบไปเขียนระบุชัดเจนแคปไลน์ต่างๆส่งให้คปภ.ดู อ่ะคปภ.เข้าไปตรวจดูว่าเฮ้ยมันจริงนี่ก็คือคู่กรณีคุณรถคุณยังซ่อม25วัน ตันเองก็เลยเขียนกลับไปว่า คุณเอาที่ไหนเป็นบรรทัดฐานว่า20วันเสร็จ ในเมื่อรถของ คุณเองอ่ะเข้าอู่ของคุณเองอ่ะยัง25วันเลย คราวนี้เขาเหมือนเถียงไม่ออกค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเรายื่นเรื่องไปแล้วเนาะ คราวนี้ ยังมีเด็ดกว่านั้นคือทางอู่ โทรมาวันที่เราจะไปไกล่เกลี่ย โทรมาบอกว่ารบกวนคุณลูกค้าเผอิญวันนั้นผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยพิมพ์ไลน์บอกว่าผมจะไม่เอาความทางอู่หรือว่าทางบริษัทของรถเราอะเนาะว่า ถ้ามันเกินกว่ากำหนดอะไรเงี้ยอะเราก็งงว่าทำไมให้เราพิมพ์อย่างเงี้ยอะไม่เป็นไรค่ะพิมพ์ให้นะก็พิมพ์ไปว่า สถานะผู้ใช้รถเนี่ยเราจะเอาความแค่ตั้งแต่วันที่15เดือน6จนถึง19เดือน7แต่ถ้าหากไม่จบ คุยกันแล้วไม่ลงตัวหรือไม่จบ จะขอดำเนินคดีตั้งแต่วันที่นำรถเข้าจนถึงวันที่เอารถออกคือเดือน8เราก็เขียนกลับไปให้อู่แบบนั้นเนาะในไลน์เนาะ ปรากฏ <laughs> อู่ก็เด้งกลับมาใหม่เลยค่ะว่ารบกวนลูกค้าเขียนแบบนี้นะครับ คือพิมพ์มาให้เราเรียบร้อยเราอ่านแล้วเราไม่โอเคอ่ะคืออะไรเอาเปรียบเราอ่ะคืออะไรจะเขียนว่าในฐานะผู้ใช้รถจะไม่เอาความผิดใดๆทั้งสิ้นกรณีที่มีการทำระยะเวลาเกินเพื่ออะไรคะคุณรู้อยู่ว่าคุณผิดอ่ะ เสร็จแล้วเราก็เลยเขียนกลับไปว่า อ๋อเขียนแบบนี้ ลูกค้าก็เสียเปรียบสิคะดังนั้นไม่เป็นไรค่ะให้คปภ.เคลียร์แล้วกัน รอให้เขาไกล่เกลี่ยวันนี้ได้ความยังไงค่อยว่ากันอู่ก็เลยนิ่งไปเลยค่ะก็คือโอเคไม่มีปัญหาอะไรปรากฏวันนี้ในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงที่เขานัดเนาะ เราก็ไปถึง ก้าวเท้าเข้าไปยังไม่ทันอะไรเลยค่ะเราก็ไปบอกว่าเรามาไกล่เกลี่ยในเรื่องของ ที่เราส่งเรื่องไปนะอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าคปภ.น่ารักมากค่ะ คุยแทนเราเรียบร้อย <laughs> นี่กะว่าจะไปซัดคู่กรณีเต็มๆเลยนะทางประกันอ่ะ คือยังไม่ได้ซัดเลยค่ะคปภ.ก็เลยบอกว่าโอเคครับผมตรวจสอบเอกสารที่คุณส่งมาแล้วก็คุยให้เรียบร้อยแล้วผมก็ยึดตามที่คุณบอกคือ33วันตอนแรกใจดีจะเอา25วันด้วยนะคปภ.ก็เลยบอกผมคุยให้เรียบร้อยที่33วันนะครับอะไรเงี้ยคุณโอเคใช่ไหม เราก็ต้องตอบโอเค <laughs> ถูกไหมคะเราจะไปเอา45วันดึงดันไปทำไมเราไม่ดึงดันละเราก็คือเราพอใจในสิ่งที่เราขอไว้ตั้งแต่แรกแล้วคือ33วัน อ่ะโอเคในเมื่อคปภ.คุยให้เราก็เคลียร์จบเขาก็จะมีทำเอกสารออกมาฉบับหนึ่งนะคะให้เราเซ็นยินยอมรับทราบเอกสารก็หน้าตาประมาณนี้นะคะให้ดูไกลๆเนาะ <laughs> โอเคเอกสารออกมาให้เราเซ็นรับทราบเนาะว่าโอเคตกลงกันมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวทางนู้นเขาขอเอกสารเราก็คือจะมีบัตรประชาชน เล่มรถเราแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะหน้าบัญชีบุ๊กแบงค์นะคะเพื่อที่ว่าจะโอนเงินคืนกลับให้เราภายใน7วันถึง14วันทำการ โอเคเราก็ขอขอบคุณมากค่ะคลิปนี้นะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากจะบอกทริคสำคัญเลยเด็ดๆเลยคือว่าถ้ารถคุณชนและคุณเป็นฝ่ายถูกนะ พยายามค้นหา และเอาเข้าซ่อมในอู่ของรถคู่กรณีดีกว่าอู่ของอู่เรานะคะเพราะว่าอะไรเขาจะชอบอ้างในส่วนของว่าถ้าเป็นอู่เขาทำเท่านี้เท่านี้เวลานี้แต่ดีว่าตาเนี่ยได้เอกสารของทางฝ่ายคู่กรณีที่ถูกชนจริงๆมาเลยแย้งเขาได้ว่ามันรถคุณอย่าง25วันเลยเนี่ยค่ะมันเลยทำให้เราอะชนะความโดยที่แบบว่าเฮ้ยเรามีหลักฐานชัดเจนนะไม่งั้นคุณก็จะได้เป็นแบบนี้ถ้าคุณไม่เอาความไม่เอาผิดอะไรเลยนะคุณก็จะถูกประกันยัดเยียดในข้อแรกเลยได้เท่าไหนเท่านั้นจะเอาก็เอาไม่เอาก็เสียเวลาเอาอะไรประมาณนี้ก็ได้แค่ 7,500 ไปต้องพูดแบบนี้นะคะ500วันละ500 15วันก็ 7,500 คุณก็เอาไปแค่นั้นแต่ถ้าคุณ นะคะใส่ใจนิดนึงนะเห็นความถูกต้องนิดนึงนะคุณไปยื่นเรื่องตาม step step นะคุณก็ได้เต็มจำนวนอันนี้ก็ได้มาทั้งหมด33วันนะคะต้องขอขอบคุณคปภ.มากคปภ.น่ารักมากต้องบอกว่าใส่ใจ ประชาชนทั่วไปดีมากเลยค่ะว่าอะไรถูกต้องนะคะประกันก็ต้องจ่ายเราเต็มๆนะคะคลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้แล้วเนาะเพราะว่า <coughs> วันนี้ไฟได้เท่านี้จริงๆแล้วก็เรื่องของความถูกต้องมันถูกต้องจริงๆนะคะทุกคนที่เป็นฝ่ายถูกอย่าลืมทำตามที่ตาลบอกนะคะเสียเวลานิดเดียวค่ะแต่ว่าเราได้เต็มจำนวนแน่นอนโอเคค่ะไว้ถ้ามีความรู้อะไรเด็ดๆใหม่เดี๋ยวจะมาให้ความรู้กันใหม่นะคะบ๊ายบาย